ค่ะ EP ที่ 204 นะคะ เป็นภาคต่อนะคะ บิดหยวนอยากผูกทองคำโลกหลังเงินเฟียต ตอนนี้เราเห็นความแตกต่างชัดขึ้นมาก ระหว่างสองโลก โลกหนึ่งคือโลกแห่งกระแสเงินกระดาษกับตลาดเงินที่โคตรผันผวน ส่วนอีกโลกหนึ่งคือความต้องการทองคำจริง ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันเป็นเหมือนที่หลบภัย และเป็นวิธีชำระเงินระดับนานาชาติแบบใหม่ ที่ประเทศต่างๆ กับธนาคารกลางกำลังจะเริ่มใช้กันจริงจัง ขึ้นเรื่อยๆแล้ว นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่มันเป็นสัญญาณของโลกใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าเราแบบชัดเจน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ประเทศที่เข้าร่วมกลุ่ม BRICS กับระบบสกุลเงินใหม่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญจริงๆ อยู่ที่ธนาคารกลางจีนกำลังเปิดช่องทางนอกประเทศให้เอาเงินหยวนไปแลกทองคำได้โดยตรง และที่สร้างคลังเก็บทองคำใหม่ในสิงคโปร์ก็ทำเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ คือรองรับการแลกทองเป็นหยวน หรือแลกหยวนเป็นทองแบบจริงจัง มันคือสัญญาณชัดเจนมากว่า การชำระเงินระหว่างประเทศในอนาคต จะผูกกับเงินหยวนที่เชื่อมกับทองคำซึ่งทำงานคล้ายกับระบบเบรตตันวูดแบบเวอร์ชั่นดัดแปลงใหม่ เพียงแต่จะไม่ใช้ประชาชนเดินเข้าไปแลกทองได้เอง แต่จะเป็นการแลกระดับประเทศกับประเทศสำหรับการค้าระหว่างกันเท่านั้น นี่มันชัดแบบตำตาอยู่หน้า คนที่ยังไม่เคยเห็นก็คงมีแต่เด็กๆ ประเทศสมาชิก BRICS ทุกประเทศรู้สึกกลัวการถูกบีบด้วยดอลลาร์ ทั้งการเรียกหนี้คืนหรือการใช้แรงกดดันทางการเมือง แบบที่สหรัฐเคยทำกับหลายประเทศมาก่อน พวกเขาเลยระวังตัวกันมาก แล้วก็รู้ว่าทิศทางโลกมันกำลังเปลี่ยนไปจริงๆ ประเทศเหล่านี้เลยต้องรีบเข้าระบบชำระเงินของจีน รวมถึงค่อยๆสะสมทองเพิ่มขึ้นแบบเงียบๆ เพราะในโลกใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทองคำคือหลักประกันตัวจริงที่ต้องมี ตอนนี้เราเข้าสู่โลกหลังยุคเงินเฟียตแล้ว ธนาคารกลางหลายประเทศก็รู้เหมือนกัน แต่ถึงจะรู้ก็มักจะทำอะไรไม่ได้ เพราะต้องทำตามนโยบายที่ตัวเองก็รู้ว่าไม่ค่อยเข้าท่า คนพวกนี้ไม่ได้โง่ พวกเขาแค่รู้ว่าระบบเครดิตกำลังไปไม่รอด เลยต้องเตรียมตัวป้องกันก่อนระบบเงินเฟียตกำลังจะพังอย่างราบคาบ ถ้าฟองสบู่การเงินโดยเฉพาะในสหรัฐแตก จะลากตลาดหุ้นร่วงลงแรงทำให้เกิดปัญหา call margin และเกิดการ force sell กระตุ้นให้มีแต่แรงขาย แบบโดมิโนในตลาดหุ้นต่อเนื่อง และไม่ใช่แค่ตลาดการเงินธุรกิจทั่วไป ก็จะโดนด้วย เพราะต้นทุนการรีไฟแนนซ์สูงขึ้น ธนาคารไม่อยากปล่อยกู้ทำให้ภาคเอกชนฝั่ง non-financial โดนหนักมาก ทั้งกระแสเงินสดและการดำเนินงานแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรากำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอยรุนแรง หรือ slump แล้วรัฐบาลสหรัฐก็เข้ามาอุ้ม อุ้มทุกอย่างเพื่อพยายามหยุดการล้ม และถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามหยุดไม่ให้ตลาดหุ้นร่วง ด้วยวิธีการยอดนิยมแบบเดิมๆนะคะ พิมพ์เงินโดยไม่ต้องบอกอะไรเลย ที่จริงก็อาจจะทำไปแล้วก็ได้ เรื่องเงินเฟ้อเอาไว้ก่อน เรื่องใหญ่ตอนนี้คืออัดสภาพคล่องเข้าไปในระบบก่อนเพื่อไม่ให้มันล้ม เดิมทีตลาดค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวา แต่ตอนนี้กลายเป็น 50-50 แล้ว แต่ประเด็นคือดอกเบี้ยไม่ได้ใช่เรื่องสำคัญที่สุด เรื่องที่สำคัญคือบอนด์ยิลด์ คือผลตอบแทนของพันธบัตร เพราะมันจะสะท้อนว่าโลกเห็นอะไรเกี่ยวกับอนาคตของเงินดอลลาร์ เมื่อคนเริ่มเชื่อว่าดอลลาร์จะโดนลดค่าอีกครั้ง bond yield จะขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะนักลงทุนต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพื่อแลกกับการถือดอลลาร์ในระยะยาว และทั้งหมดนี้ทำให้ต้นทุนกู้ยืมสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เศรษฐกิจก็กำลังโดนผลกระทบจากฟองสบู่แตกพร้อมกัน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป มันจะทำลายค่าเงินดอลลาร์ในที่สุด ง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะ ค่ะ EP นี้ก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ฝากอุดหนุนน้ำพริกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ